สวัสดีค่ะ วันนี้มาพูดถึงโรคกระเพาะอาหารกัน อาการนะคะก็จะมีอาการปวดท้องส่วนบนเหนือสะดือนะคะ เช่นบริเวณลิ้นปี่หรือว่ายอดอก ลักษณะก็คือจะมีอาการปวดท้องทั้งแบบจุกเสียด ท้องเกร็ง ปวดบีบ มวนท้อง แสบท้อง แน่นท้อง ท้องอืด ท้องเฟ้อ เหมือนอาหารไม่ย่อย มีลมมาก อาการนะคะก็จะเกิดตอนช่วงท้องว่าง หรือว่าการทานอาหารผิดปกติผิดเวลานะคะ บางรายเนี่ยก็จะพบในตอนค่ำหรือว่าตอนที่ขณะหลับ อาการเนี่ยอาจจะดีขึ้นเมื่อรับประทานอาหารแล้วนะคะ เป็นการรองท้อง หรือว่าพวกการดื่มนม ยาลดกรดก็จะช่วยได้ เอ่ออาการร่วมเนี่ยก็จะมีเป็นอาการคลื่นไส้ อาเจียน เรอบ่อย เบื่ออาหาร น้ำหนักลด ส่วนสาเหตุเนี่ยก็จะมีทั้งแผลจากกระเพาะอาหาร โรคกรดไหลย้อน มีการติดเชื้อในกระเพาะอาหาร โรคตับ ทางเดินน้ำดี ตับอ่อน โรคเบาหวาน ไทรอยด์ ไตวายเรื้อรัง โรคหัวใจ การตั้งครรภ์ หรือการกินพวกยาแอสไพริน ยาแก้อักเสบ ยาสเตียรอยด์ ยาฆ่าเชื้อ บิสฟอสโฟเนต โดยแพทย์นะคะก็จะมีการสังเกตอาการ เช่น มีอาการปวดท้องหรือว่าแสบร้อนท้องมากกว่า หนึ่ง ครั้งต่อสัปดาห์ มีอาการแน่นท้องหรือว่าไม่สบายท้องหลังรับประทานอาหารอย่างน้อย สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ โดยโรคกระเพาะอาหารแปรปรวนนะคะ ก็จะมีอาการปวดหรือแสบท้อง ไม่สบายท้องหลังรับประทานอาหารเป็นอาการเด่น ก็คือจะมีการแน่นท้อง หรือมีทั้งสองอาการร่วมกัน การรักษาโรคกระเพาะอาหารแปรปรวนนะคะ หนึ่ง ก็คือถ้าตรวจพบเชื้อ H. pylori ในกระเพาะเนี่ย จะรักษาด้วยยาปฏิชีวนะ พร้อมกับยาที่ควบคุมการหลั่งกรดเรียก Proton Pump Inhibitors แต่ถ้ามีอาการแค่ปวดแสบปวดร้อนท้องนะคะ จะใช้เป็นยากลุ่ม Proton Pump Inhibitor เช่น Rabeprazole Pantoprazole Omeprazole Lansoprazole Esomeprazole จะเป็นยาที่กินก่อนอาหารทุกเช้า และกินต่อเนื่อง สี่ถึงแปด สัปดาห์ ถ้ากินพร้อมกับพวกยาต้านเกล็ดเลือด เช่น โคพิโดเกรล หรือยาละลายลิ่มเลือด วอร์ฟาริน ยากันชัก เช่น ฟีนิตอย ยารักษาอาการวิตกกังวล เช่น ไดอะซีแปม หรือยาฆ่าเชื้อราคือคีโตโคนาโซล รวมถึงยากดภูมิคุ้มกัน ก็จะหลีกเลี่ยงการใช้ยาโอเมพราโซล เพราะยาจะไปตีกับตัวอื่น และจะใช้เป็นยาอื่น เช่น ราบีพราโซล หรือแพนโทพราโซลแทน แต่ถ้ามีอาการแน่นท้องเป็นหลัก ยาที่ใช้จะเป็นยากลุ่ม prokinetic หลีกเลี่ยงการใช้ยากลุ่ม proton pump inhibitor หากผู้ป่วยมีอาการทั้งปวดท้อง แสบร้อน แน่นท้อง ก็จะใช้ทั้งยากลุ่ม proton pump inhibitor และ prokinetic เป็นเวลา สี่ถึงแปด สัปดาห์ การปรับเปลี่ยนอาหารและพฤติกรรมของโรคกระเพาะมีดังนี้ คือ หนึ่ง รับประทานอาหารสุกสะอาดพออิ่มให้ตรงเวลา สอง คือหลีกเลี่ยงพวกอาหารมัน รสจัด หมักดอง สาม คือหลีกเลี่ยงพวกน้ำอัดลม กาแฟ ชาเข้มข้น แอลกอฮอล์ สี่ คือการงดบุหรี่ ห้า คือลดปริมาณนมสำหรับผู้ที่มีอาการท้องอืด หก คือหลีกเลี่ยงพวกยาแอสไพริน ยาต้านการอักเสบ สเตียรอยด์ขนาดสูง เจ็ด คือควรออกกำลังกายสม่ำเสมอ แปด คือพักผ่อนร่างกายให้เพียงพอ หวังว่าทุกท่านจะนำเทคนิคตรงนี้ไปใช้ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีนะคะ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และ Subscribe กันด้วยนะ